เอามันหมุนเข้าตีนเจ้าแล้ว เอาพอกันอีกคลิปนี่จ้า ดืดๆไปแล้วหมุนเข้าตีนอ้ายแล้ว
โอ้หมุนรถ
พนักงานเฮ็ดปุ๋ยเพิ่นตัวบักใหญ่นึงโอ้ย นี่จ้าดูขี้กระเดียน ไส้เดือน ลกหญ้าอีกแล้ว
หรือว่าออกจากต้นไม้
คลิปมันยาวหย่อนมันหย่อนอ้ายโลกหญ้านี่ล่ะ ไผ่ยังนี่ ปักกิ่ง
บัวหก
หกยัก หกยักอะหกยักหนูเสื้อไอ้จักต้น
สอง
อันยักปักกิ่ง500มันบ่ อยู่ใส่ยักปักกิ่ง500
เดี๋ยว
อันนี้หกยักษ์นี่250นี่จ้าหกยักษ์ ผักขาโอ้เก็บผักขาไปกินกับตำบักหุ่ง ลาก30อ้ายเด้
เดี๋ยวจะหันแล้ว เที่ยวสวยๆเนี่ย
โอ้ยใหญ่นั่นนุ่งว่านุ่งสั่งน้ำเหล้ามาอยู่ เอามาดองน้ำผึ้งโอ้เป็นเหล้าดองเป็นตาแซ่บตาแซ่บ นี่จ้ะโลกหญ้าอีกแล้วยังไม่ไปถึงต้นบักฮุง
โอ้ เดี๋ยวคงหงเรื่องไหนเด้
<laughs>
ใช่เด้คงหงอยู่ดิ
ถ่ายแล้วพูดถึงว่าสิเอาบักฮุงสิเอาบักฮุงอีแม่ว่าบักฮุงไปตำเด้ออีหล่า บอกไอ้บักฮุงไปตำแน่ เอาไปพามาเบิ่งทางนี้ถ่าจ้ะ
เอา
เอา
ดูก่อน
ว่าแล้วโลกหญ้าเนาะ
เดี๋ยวเนาะ
มันสิว่าเอาโลกแต่หญ้าก็สิว่า <laughs> เห็นหญ้า
ผ่อนคลายเนาะ
เห็นหญ้าบ่ได้
ผ่อนคลายเนาะ
บักอ้ายเห็นหญ้าบ่ได้ดืดดืดโลด
เดี๋ยว 30นี่น้ำไม่ก่อน เนี่ย
เอื้อยนั่นเอื้อยราเพิ่นก้นขึ้นมากะ เป็นแซงเป็นแซงอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ไหนอายุ แต่ว่าของเอื้อยนั่นโอ้เป็นตอนสอนพระเจ้า
เขียนโคตร สิทาเอา
หมากมันบ่
มันเพราะว่ามีหมาอยู่
มันมีหมากมันอยู่บ่
มีอยู่แต่มันมีเลย
ไอ้ซื้อมาจะใส่นี่
โอ้ยซื้อเป็นหัวเขามาตลาดวันเสาร์
อันนี้มักเอิกก็บอก
ฮะ
มักเอิกบอก
เด้ต้นแม่นี่พุ่น
มักเอิกใหญ่เสร็จตำหงแซ่บ จ้าต้นไม้เพิ่นยังคือเหมือนเดิม
เนาะ
เพิ่มเติมคือหกยักษ์ ยักษ์ปักกิ่งจ้าตัวนั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเอามาหุงก่อน เอาโอ้หมดกระหาม จ้าเอามาหุง
นี่จะได้
อีหยังละบัดนี้ โอ้ดำบ่เดี๋ยวนี้
โอ้สิตันนะฮะ
อู้หนูก็กำลังว่าสิหาดูว่าอีโอ้สิตังดูใส่ เดี๋ยวต้มเป็ดมือได้ละ เดี๋ยวให้อายไปใส่ต้มเป็ด มันสิเป็นจังไดเขาคือจังก็เจ้าคือบอกโพดบอกโพด เอามาหุงก่อน หุงเขาไม่จะใส่พันเตี่ยจะของ มาหุงก็เจ้าใส่พันเตี่ยกล้วยกับกล้วยเตี่ยจะของยังสูงก็เก่าอยู่ เอาจังไดล่ะไอ้ไม่สาวบ่
เบียร์ก็หน่วยใดได้เลยนี่นะ
เดี๋ยวหน่วยใหญ่เลยเด้อตามเทียเดียวหรือสองเทียแต่พ่อ แต่ว่ากระตำกินเล่นกระตำได้หลายอยู่ดอกวะให้แม่ย่างไว้นู้ทอดให้เด็กหน่อยกินก็ได้ แต่ว่าทอดเด็กหน่อยต้องไปซื้อแป้งเลยล่ะ นี่ยังเราคูโคบโคบลงมัน ไข่มด
อย่ามันพัก
นั่นละนู่ก็ว่างจันละ
ง่อย
เออหน่วยงามบ่งามมันละกินตะของ เทียมีคนมาเทียเขาเจ้าอยากเอาไปตำ สีแดงเขาเจ้าหน่วยงามๆเนี่ย เจ้าของกินหน่วยใดก็ได้ดอก หล่นลงแล้วครับ
ลงแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
โอ้ส่งเป็นกันอากระตุกหลวด ดังบุดหลวด อ่ะ
ปุ่นครับนี่ครับได้แล้วไปย่างไปทางปุ่นทายเบิดเลยอยู่ในสวน เมื่อหันก็ได้เครื่องเดียวจ้ะอยู่ในสวนก็ได้เครื่องเดียว
เห็นบ่ ตีนเป็ดมันมาเกิดเอง
อีหยัง อีหยังล่ะ
นี่เดียวนี่เดียวไอ้วาน แม่นบ่ตัวนี้หยัง
เออว่าแม่นต้นอัน
พันศาสตร์แม่นบ่
พันศาสตร์โลด
นั่นมันคือบ้านฝุ่นอีบะ
แม่นอยู่บ่
มาแต่ใส่
บ่ฮู้
คืออยู่ไอ้วานเนี่ยมันเกิด
แม่นต้นนี้ยังนี่จ้าผู้ใดฮู้ก็บอกในเด้อนี่ใบเหลี่ยมๆใบแสกๆนี่ก็สิไปถ่ายรูปส่งลงกลุ่มให้เอื้อยอ้ายเพิ่นเบิ่ง อันนี้ต้นอินทผลัมอ้ายพ่อเม็ด
เดี๋ยวสิเอาออก
อินทผลัมพ่อเม็ดเด้อจ้านี่
จนลืมข้าว
จนลืมมันใช้ระยะเวลาโพด
ปลาถิ่มเลย
แล้วปลาถิ่มจนมันปรุงเอง
เดี๋ยวสิก้นไปใส่เปียงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ใส่ถุงเลี้ยงไว้ ไปจ้าไปต่อ
มันอยู่ต้นหนึ่ง มันมาเอง
มันตัวนี้อย่างแล้ว มันคล้ายๆกันอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นคือแม่นอันนี้ ยักษ์ปักกิ่งแม่นบ่อ้าย
แม่น
ยักษ์ปักกิ่ง500ได้จ้าต้นมันนี่กิ่งเดียว มักอ้ายอยากได้ซื้อช่างมาให้มักอ้ายปลูก เฮาบ่มีเฮาก็ต้องลงทุน โอ้ยผักขาผักหวานผักหวาน ผักหวานจ้ะ <laughs> หอยไปสารเพิ่นจนว่าได้เก็บขายเหรอ เก็บกินแล้วมันจะขวางก็สิเป็นต้น เนาะพ่อหญ้ากระโดกหญ้าอีกแล้ว
บ่นี่ประเทศเบิ่งนี่ห้องนี่
เบิ่งหยังโลกหญ้าโลกหญ้าเบิ่งหยัง
เป็นต้นไม้รถหญ้าเป็นของไม้เหรอ
โอ้
นี่
นี่มีแต่ต้นไม้จ้ะอันนี้
ไม้นี่
พริกตุ่มตุ่มตุ่ม มาห้องกันนี่ข้าวเดียวชัดบุดบุดขึ้นจ้ะมาห้องกันนี่มันมักคน
คือ สารอยู่นี่มันคืออยู่กายพันธุ์นี่มันจริงมัน
มักไก่คน เออแมนอยู่
สุดยอดเลย
โอ้กายพันธุ์นู้นก็จะเบิดข้ามบ่อแล้ว500กิ่งหนึ่ง
สาร
อันนั้นมันก็เป็น
ของ
พ่อเม็ดได้พ่อเม็ด อีหยังละร้อนแกกแสก
มันปลอม
คำป้อมร้อนแกกแสก
บ่งกิน
บ่งลงจ้ะ ไป ให้ปวกว่ามีบ่เดี๋ยวมึงนี้เด้อพูดตาดีๆเพื่อสิสวบรวบอยู่
วัน วันตุมุอันเอ็นนั่น
มันตุบมูบเอนั่นจ้ะ เอนั่นมันตุบมูบเอนั่น
เดี๋ยวกันที่เราที่นี่
จ้ะ มาเบิ่ง ทางนี้ มาจะเป็นแป้นแนว มักอันนั้นตัวนี้
เออ
มักย่อมแดง ต้นไม้ยังอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเขามาตออำเภอ
อิหยัง
นนทรีย์อยู่อำเภอ
โอ้ เมื่อนั้นไปลอยเอา ที่หน้าที่ว่าการ
อยู่บ้าน
ตำรวจจะเดียวเบิ่ง
อยู่สวนในอำเภอ
ที่จวนนะอำเภอไปหาลอยเอาบ่ได้ลอยดอกวะ เอาคักๆกันแล้ว
หลังสวนในอำเภอ
เอาไม้แกงเอาคักๆกันแล้วอันนั้น
อยู่จะว่ามัน เกิดอยู่ตัวนี้วะ
ยังไง มักกเบียม
เออว่ามันเบิด
อันนั้นป้าหมอบ่นั่น
อยากว่าหมอ
เหงือกป้าหมอเด้อจ้านะเอามาปลูกไว้กำลังแพร่ โอ้คือหิวขอจนเสียท้องอันนี้ยังเกาะตะเคียนสวงสูงท่วมหัวแล้วเดี๋ยวมาถ่ายภาพนิ่ง
นี่อันนี้
ยัง
สิ่งสร้างกับอันนี้ยังก่อน ยังข้าวนกกดตัวนี้
มะพร้าวนกกด โอ้มะพร้าวนกกดไงล่ะเด้อจ้าอันนี้สินสร้างมะพร้าวนกกดนี่เด้อัน มันสิกลายพันธุ์อยู่บ่
เบิ่งเอาตัวเบิ่งมันเป็นจังซี่อยู่ว่า
เออมันแม่นอยู่บ่ มันทอเม็นเป็นสิบ่ายอันนี้ก็มะขุง
ก็เหลียว
มะขุงอีกแล้วครับ อันนี้หญ้าครับหญ้าครับ หญ้าครับหญ้า เราไปได้เข้ามาเห็นบ่แล้วเข้ามาเมื่อหันแล้วเห็นหญ้าแล้วสั่นมึนบึนใจ ลกจุบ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  ไปไหนพวกไปได้บาน
รถทางข้างออกไปเนาะ
เมื่อหันก็ลกเมื่อหันก็ว่าลกทางหญ้าออกไปมานี่ก็
สมุนไพร
เออ
เดี๋ยวต้นนั่นไปโรงงานนั่นเรามาให้นะ
ยัง
เอามาต้นกับหวานตัวหมูได้ต้นเอียง
ยังวัดชื่อมันวะยังน้อยนั่นเนาะยังระบาด
นอนเอียง
นอนตายยากบอก
โอ้โหห้อง สงสารเด้ สงสารปลาบูทองเด้บัดนี้ พวกใหม่มันเจอ
เพื่อ
พี่เดี๋ยวผมเห็นนั่นพี่เดี๋ยวว่าเพาะอยู่
โอ้ยอันนี้เบี้ยนั่นเด้อนี่จ้า เบี้ยมาเกลือ
เออ
นี่ อย่าว่าดูถูกเด้นี่บ่แม่น
มันทางกี่ขี่
อันนั้นเด้นี่บ่แม่นหญ้าเด้นี่
มันขึ้นช่าง
อันนั้นโลกออกแล้วมันสิเกลี้ยงมันร่อนจังสีละแต่ว่าพวกนี้บ่ได้โลก
ขึ้นช่างมันเกิดอะ
ไป จ้ะ
เอาละ เรียกน้ำด้วยซ้ำนี่ละ
เออ ตัวนี้ยังอ่ะ
ดี การแล้วนี่ก็ดี
โสมไทยจ้ะโสมไทย อันนี้กินบ่ได้บ่อายมันบ่มีรสชาติบ่
เอาเพียกวะฮะ อันเด้อ
มังยอ มันสุกอ่ะ
โอ้ยกูกินสุกดอกก็กินอย่างมันแล้วเอาไปหมากก็ไปหมากตัว
บ่
โอ้วันสิบ่เป็นให้
มันก็เป็นแล้วเนาะ
นี่ต้นต้นส่งมานี่ยังก่อน
อิหยังล่ะ
นี่ยังก่อน
ที่อิหยังไว้หนูก็ส่งมาหลายโตเนาะ
บ่อีหยัง เกากี่เกาเกิดนะ
โอ้ ตอนนี้อัน
แม่นอยู่หรือว่าแม่น
มันอยู่บ่เกากี่
เดี๋ยวนี่ก็มานํกันกับเกามีถุงเกากี่ส่งต้น
โอ้ ตัวนี้ยังละเรื่องลงเหรอ ได้เอิ้นดู นี่จ้าแปลนแล้วแต่ก่อนนี่มันเป็นอันมัก
อะไรเสีย เป็นเทียบทั่วคน
ไปเที่ยวทั่วปูนอยู่ปุ่นแล้ว
ไป
อันนั้นสมอพิเภกรวมหัวแล้วรุ่นแรก ไปย่างออกไป
ไป
ออกไปก่อน
พอแล้ววะโอ้
เอาแล้วอีหยังเหรอหล่อนแกกแสก
นี่เด้ตัวเห็ดมันหล่อน
ใส่ละยำกินคุ้มๆ
โอ้ยอย่างนี้แล้วมีทุกคนก็ใช่
<laughs> แมงบงกินบ่ได้ถ้าแมงใหม่จับเข้าปากโลด
คนเตี้ยเตี้ยนอนเนี่ย
หนูได้แพ้แล้วไอ้ตรง
ว่าเสีย เอา หมากมันมันบ่ได้เตี้ยมัน
บ่ได้แล้วเดี๋ยวแนวนั้นเนาะ
มันยอดมัน
เอาจ้ะออกไปแล้ว
กระบะก็บ่ได้ไป
กระบาก
แล้วท่านลงไปปลูกเลย
นั่นเนี่ยพอมันนั่นเนี่ยปลูกหมักแดงต้นหมักแดงมันเนี้ย
เดี๋ยว
ยังอยู่ ถ้าสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยเนาะ โอ้ยเข้ามาแล้วมันหกจริงๆหกของปลูกของฝังจ้ะ
ที่ม่วงดี ใส่เลยแจ่มเลย
นี่นะจ้ามักพริกบ่เอาเพราะว่ามักพริกอีแม่เก็บไปแล้วเออจ้าพ่อกันคลิปหน้าเด้อพ่อซ้ำนี่ละไอ้ นี่ละแนวได้มื้อนี้นี่ละได้มังหุ่ง อิหยัง
กล้วยเตี้ยนะมันท่านขยายพันธุ์อยู่
กล้วยเตี้ย กล้วยเตี้ยมันสิกลายเป็นกล้วยสูงแล้ว
เตี้ย
เตี้ยเจ้าอิหยังท่วมหัวหนูล่ะ
เตี้ย
กล้วยเตี้ยได้ไหนจ้าเอาตัดถิ่มเฮ็ดหยัง
เพราะว่าเห็น มันขึ้นไหม
มันขึ้นใหม่อาจ้าแค่นี้ละเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า แค่นี้ละจ้าไปหาเฮ็ดเวียกหมองแนวอื่นก่อน
ตัดหญ้าได้บ่
ตัดหญ้า พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า